มาแล้วค่ะ จระเข้นะคะกำลังนะคะ จะลงน้ำนะคะ นี่ จระเข้นะคะกำลังจะลงน้ำค่ะ โอ้ จระเข้กำลังลงน้ำ กินอะไร หาอะไรกิน นี่ค่ะ ว้าว เจอ ปลาดาว นี่ กินปลาดาวไม่ได้นะคะ กินอันนี้ก็ได้ค่ะ โอ้ จระเข้นะคะ กินปลาดาวไปแล้วค่ะ จระเข้ กินปู นี่ จระเข้งับปลากระเบน นี่ โห ไม่ต้องลงน้ำนะคะ ก็มีอาหารอยู่บนบก จระเข้ ได้อาหารแล้ว ฮ่าฮ่า ไปไหนต่อ กินอะไรบ้าง กินหมึกไหม กินหมึกไหม นี่ จระเข้กินหมึก ฮ่าฮ่า อร่อยมากมาย หากเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย